หานหานหานสู้เขาหานหานสู้เขาน้องสู้เขาสู้สู้หานหานหานสู้เขาหาน สู้เขาสู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้เขาเออสู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้เขา เฮ้นะแม่โอ้ยเฮ้นะแม่ใบเฮ้เด้เฮ้เด้โอ้ย
เฮเอากำลังใจ
เออเฮ้เอากำลังใจแม่สู้เขาสู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้เขา ทางนี้ได้แต้มทางนี้ตามเน็ต สู้เขาเด้อพี่น้องสู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้เขา สู้เขาพี่น้องสู้ เอาแถวไปเจ้าแถวบ่ฮะเจ้าแถวบ่